อะไรวะ งงไปหมดละ ไม่รู้ว่าควรเปิดคลิปยังไงดี ช่างมันเถอะ ก็เอาเป็นว่าเอาตามนี้เลยก็แล้วกันครับ ก็คือนี่คือจุดเริ่มต้นนะครับ ของไอ้รอยหยักนะครับ ในการของการทำคลิปนะ แต่มันไม่ใช่การเริ่มต้นที่มาอยู่ในเมืองนี้ครั้งแรกนะครับผม ก็คือผมก็อยู่เมืองนี้มานาน แล้วล่ะก็อยู่ได้4 เดือนแล้วครับ แล้วก็ คือช่วงนี้มัน ผมรู้สึกว่าผมเปื่อยครับ ใช่ ผมเปื่อยเกินไปครับ แล้วแบบมันไม่มีไฟเข้าเมืองนะครับ ผมก็เลยคิดว่า อยากมาทำคลิปนะครับผม เพื่อให้มันได้มีคอนเทนต์นะครับผม ให้แบบ อยากเข้า มาเล่นบ้างนะครับ ใช่ ก็ถือว่านี่เป็นคลิปแรก ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเราเลยก็แล้วกันนะครับผม ก็ผมก็เล่นได้มา4 เดือนนะ ก็ได้เบ็ดมา อยู่ตอนนี้ก็มีเบ็ดเวล3นะครับผมมีเบ็ดเวล3อยู่ในตัวครับ ตอนนี้ผมก็จะมาเปิดคลิปด้วยการ ตีเบ็ดเวล4ก่อนนะครับผม ผมอยากได้เบ็ดนะครับตอนนี้ ก็จะขึ้นเบ็ดสักหน่อย แล้วก็จะไปล่าออบูกันนะครับคลิปวันนี้เราจะไปตามล่าหาออบูกัน นะครับก่อนเมืองดี1 ชั่วโมง เนาะ โอเค แต่อย่างแรกนะครับ เราต้องขึ้นเบ็ดให้ได้ก่อน ไปเลย โอ้ยขอให้ติด อย่าหมดเยอะนะ เชี่ยเอาดี ครั้งเดียวติดเวล4เวล4ครั้งเดียวติดเชี่ย นะโมสาธุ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  ขอให้ได้เถอะเวล5ขออีกเวลหนึ่งอะขอครั้งเดียวอะ มีโอกาสติด 10%อะขออีกครั้งหนึ่งอะ ขอได้ไหมล่ะดวงพี่อะ ผมขอหน่อยได้ไหมดวงครั้งนี้ ขอตีเลย เฮียเป็นการเปิดคลิปที่ดีมากครับผมโอ้ยไม่ติดก็ไม่เป็นไรครับผม ถือว่าเวล4ครั้งเดียวติดก็ โหภูมิใจอย่างมากแล้วนะครับผม นี่ครับมีเบ็ดเวล4กันแล้ว สวยครับ สำหรับวันนี้ก็จะไปตามล่าหาออบูกันนะครับ ไม่รู้ว่า เราจะเจอหรือเปล่านะครับก่อนเมืองดี ผมจะมาบอกแผนการตามล่าหอตามล่าหออะไร ตามล่าหาออบูของผมครั้งนี้กันนะครับ แผนของผมก็คือผมจะหาตามรอบเมืองนะครับผม ก็คือรอบแบบนี้นะครับ ดู cursor เมาส์ของผมไว้นะครับ นี่นะครับ ผมจะหารอบไปแบบนี้นะ นี่นะครับ ตามรอบแบบนี้ นะครับ ยิงตามรอบจุดแบบนี้ไปก่อน โดยครั้งแรกก็คือ ผมจะหาตามจุดตามคำใบ้มาก่อนนะครับผม ใช่มันจะมีคำใบ้ใน Discord นะครับ ใน DC นั่นเอง ได้แล้วนะครับ ผมก็ได้ไปตามหาที่ตกออบูตามสถานที่ต่างๆนะครับ ซึ่งจุดที่ผมไปแต่ละที่นั้นมันไม่ใช่ออบูแต่อย่างใดเลยนะครับผม แต่ผมก็ยังยืนตกที่ตรงนั้นนานมากๆเลยนะครับ จนผ่านมารู้ตัวอีกทีหนึ่ง เมืองก็ใกล้ที่จะรีแล้วนะครับผมก็เลยคิดที่จะพักแล้วก็กลับเข้าเมืองไปก่อนนั่นเองนะครับ และผมก็ได้มาเจอกับแก๊งที่เขากำลังมี story กันพอดีนั่นเองนะครับ แต่ผมขอยังไม่ยุ่งนะครับ ขอรีบกลับเมืองก่อนก็แล้วกันนะครับ แล้วก็เมืองมันใกล้ที่จะรีแล้วนั่นเองนะครับ โอเคครับ ทุกคนก็ ผมก็ได้ เข้าเมืองกลับเข้าเมืองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เซิร์ฟใกล้จะรีแล้วอีก10นาทีนะครับ ผมก็เลยแวะมาขายปลาก่อน นะครับ มาดูกันนะครับ หลังจากหาออบูคราวนี้ไปขายได้เท่าไหร่ ได้ 26,000 นะครับผม อุ้ย นี่แค่หาแป๊บเดียวเองนะครับ ก็เดี๋ยวหลังรีเดี๋ยวเรามาหากันต่อนะครับ โอเค ได้มา 26,000 นะครับ รอบนี้ หลังจากที่เมืองรีไปนะครับ ผมก็ได้กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็ได้หมดไฟในการตามล่าหาออบูนะครับ แต่แล้วนะครับ นายกในเมืองดันใจดีซะงั้นนะครับ มีกิจกรรมมาให้เล่นนะครับ ก็คือการขับเจ็ตสกี การกระโดดร่มนะครับ แต่ผมดันลืมอัดคลิปไว้นะครับ โห เสียดายมากๆเลยนะครับ ผมได้อัดคลิปไว้แค่ตอนขับเจ็ตสกีครั้งแรกเท่านั้นนะครับ พี่750ได้ของขวัญเลย ขอบคุณครับ ผมก็ได้ของรางวัลจากกิจกรรมขับเจ็ตสกีนะครับ ก็คือเกาะนาโน 2 ตัวนั่นเองนะครับ แล้วหลังจากที่เล่นกิจกรรมทั้งหมดจบลงไปนะครับ ผมก็ดันได้มาเจอกับพี่สาว2คนนี้นะครับ
แล้วก็กระโดด
พี่หนูหน้าแก่ไหมพี่
ผมเล่นกิจมัน ไม่แก่ครับ ไม่แก่ครับสวยเลยครับพี่
กูไม่ได้เล่น airdrop กูเล่นอันนี้กิจกรรมโดดร่ม
อืม
เอาก็หน้าไม่แก่จริง ไม่เชื่อกันอีก
ใช่ แบบไม่วับ AFK มาวับ AFK มา
แล้วว่าน่าจะเท่า
เออเออเออโอเคโอเค
ไม่เท่า ไม่เท่า ให้ผมถ่ายไหม เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู
ได้ได้ได้ เจ๊อะ
ตอนแรกมันบอกว่ามันจะไปพักแล้วแต่น่าจะมาแล้วมั้ง
อ้าว
โอ้ยคอนเทนต์แต่ละวัน
ท่านหัวมอส
อ้อยโอเคอะ นี่นะครับ หลังจากที่ หลังเมืองลีแล้วเราเข้ามานะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับไปทำกิจกรรมไปทำนู่นทำนี่มานะครับ จนลืมไปหมดแล้วว่าจะไปหาออบูเพิ่มนะครับ แล้วก็ดูครับว่าตอนนี้ ตีสี่ครึ่งละ อดเลยครับไม่ไปแล้วไม่ทำละไม่หาละออบูอะเราเพิ่งไปสอบหมอมาด้วยครับผม โดนหมอสอบอย่างนาน อยากเป็นหมอไงแต่แบบ แม่งผมไม่ได้อัดคลิปไง แต่ผมไลฟ์ไปอยู่ ไลฟ์ตอนไปสอบหมออะ ตอบมั่วหมดอะ ไม่อ่านกฎมา ตอบมั่วจริงตอบมั่วไปหมดเลย <laughs> ตอบผิดหมดอะ <laughs> อย่างรั่ว ครับโอเค งั้นผมว่าคลิปวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้แหละครับ แล้วเวลาก็ได้ผ่านมา 2 วันแล้วนะครับ ซึ่ง 2 วันก่อนหน้านั้นผมได้ไปเก็บดอกไม้มานิดหนึ่ง แต่ผมก็ลืมอัดคลิปไว้เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ เป็นประจำจริงๆผมเนี่ย แต่วันนี้ผมดันโชคดีนะครับ ไปเจอกับพี่ชายใจดีคนหนึ่งนะครับ ที่เขารู้จุดออบูด้วยนะครับ โอ้เขาเลยได้พาผมไปตกออบูด้วยนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยสำหรับผมนั่นเองนะครับ ผมก็ได้ไปตกออบูอยู่ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็ได้ปลามานิดหนึ่งแหละครับ แต่ปลาที่แพงที่สุดที่ผมได้ก็แค่ปลาดาวทองนะครับ เพราะว่าเบ็ดของผมนั้นเวลมันยังน้อยอยู่นั่นเองนะ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเลยนะครับผม เพราะผมได้ปลาม่วงที่สามารถไปทำเป็นยาพิษได้นะครับผม ผมก็ได้มาประมาณ 39 ตัวนะครับ ก่อนที่จะกลับเข้าเมืองไปขายปลานั้น ผมก็ได้แวะไปทำยาพิษนะครับ เพราะถ้าถึงตอนเที่ยงแล้วราคายาพิษมันจะดิ่งลดลงเยอะมากๆเลยนะครับผม
ได้68,000รอบนี้
โอ้
ผมได้100,000แล้วผมก็ได้แยกมาขายยาพิษนะครับ ซึ่งก็ได้เงินมาทั้งหมด 78,000 นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็ หาจุดออบูจนเจอแล้วก็ฟาร์มได้เงินมาทั้งหมด 200,000 นะครับในเวลา 1 ชั่วโมงเนาะ ครับ โอเค ก็ถึงเวลาที่ผมต้องเตรียมตัวไปเรียนแล้วนะครับ เพราะเวลามันก็เช้าแล้วนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ครั้งแรกก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันนะครับทุกคน บ๊ายบายครับผม